จ้าพี่น้องเห็นเห็ดเห็นเห็ด เห็นเห็ดนะคะ เห็นเห็ด ก็ต้องเก็บจ้ะ เราเห็นเราก็ต้องเก็บนี่เบิ่งเถอะงามขนาดเลยนี่ งามขนาดเลย บ่อายเลยนี่ นะ คนก็หลาย ฉันก็บ่งึด เพราะมันสวยมากดูค่ะ ดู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  เป็นแบบนี้เลยค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อืม แบบเนี้ย ดูสิ นี่นี่ดูก่อนนี่ เนี่ย ดูสิ สวยงามมาก เนี่ย เอ้พี่น้องมึงเนี่ย เคยสิบ่เอา เห็นไหมสวยมาก <laughs> มองเขานั่งเล่นนี่แหละ เนี่ย อันนี้มันเป็นแบบ แบบ ที่เขาปลูกมันบ่มันเป็นแบบการยาวๆแบบที่เขาปลูกเลยพี่น้องเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจ้ะ เนี่ย สวยๆขาวๆเลยแกงคือเห็ดขอนเลยเนี่ย เนาะพี่น้อง นี่ค่ะเห็นปะ เก็บวางไว้ก่อน อู้ดูอันนี้ไว้ท่านอาหารเก็บได้นี่ สวยมาก เนี่ยเบิ่งเนี่ย ว้าว สวยมาก นี่ เขามาหาแฮนด์ด้วยค่ะมาหามาเห็ดแม่ไก่แต่บ่ได้พี่น้องยังบ่ออก ได้ได้เห็ดนางฟ้าแทนได้ก่อน <laughs> ได้เห็ดนางฟ้าคอนหนึ่งพี่น้อง เห็ดนางฟ้าคอนหนึ่งก็เอาละส่ำนี้ก็พอละ ได้เก็บใส่ถุงค่ะพี่น้อง นี่ถุงเขาเตรียมมา เก็บใส่เลยนี่ไม่มีไม่ได้สนใครเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้สนใครแล้วค่ะ นี่ค่ะ ได้เต็มกระตาเลยค่ะ <laughs> เก็บบังเดียวค่ะย่างบกไก่หนึ่งมาเก็บบังทางออกพี่น้องเลยเต็มตะกร้าเลย เออคักบ่ เห็ด นี่ค่ะเห็นบ่ นี่เสร็จละ โอเคพี่น้องจ๋าช่วงนี้ก็ใบไม้กำลังหล่นเนาะ โอเคค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ลงคลิปได้เห็นหน้าเห็นตากันโดนนะพี่น้องเนาะ นี่สำหรับก็ พาย่างหาเห็ดแฮอันแม่ไก่แต่ว่าเพิ่นยังบ่ออกอะจ้ะมาเจอเห็ดอัน ขอนสดเอ้ยไม่ใช่เห็ด ขอนสนเพิ่นนะ เห็ดนางลมจ้ะพี่น้อง กลุ่มหนึ่งเนาะ ได้ หลายเติบพี่น้อง จากคลิปนี้ นี่ค่ะเบิ่งต้นไม้เป็นตามีเห็ดแฮนเด้ ต้นไม้พุ่นน่ะต้นใหญ่ใหญ่สันต้นโอ๊กต้นพุ่น ต้นโอ๊กต้นพุ่น เป็นตามันต้นโอ๊กหรือว่าต้นทิวลิปก็บ่รู้ ต้นหยังก็บ่รู้พี่น้องเอ้ยต้นบักใหญ่หนึ่ง เป็นตามี แฮนคัก เทิงเทิงข้างเทิงเนี่ยเป็นตามีแฮน เห็ดแม่ไก่ออกขนาดเลยพื้นที่เพิ่น โอเคค่ะพี่น้อง เฮาแนมขึ้นไปจั่งซี้ถ้ามีก็สิเห็นแหละแต่ว่าตอนนี้ถ้ามีเพิ่นก็คงจะดอกน้อยอยู่จ้ะ เดี๋ยว ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องไปแล้วเด้อค่ะ <laughs>